สวัสดีค่ะแป้ง CEO วิงไว้นะคะแบรนด์วิงไว้ของเรานะคะเติบโตขึ้นทุกๆปีนะคะปีนี้เนี่ยเข้าสู่ปีที่11แล้วค่ะ ครอบครัวของเรานะคะมียอดขายมากกว่า1 0 0 0ล้านต่อปีและมีตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเนี่ยมากกว่า10,000คนค่ะวิงไวของเรานะคะมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองถึง3แห่งนะคะจึงมั่นใจได้เลยนะคะว่าวิงไวของเราเนี่ยเป็นแบรนด์ออนไลน์อันดับต้นๆของประเทศเลยค่ะและเรานะคะจะพัฒนาและนําเข้านวัตกรรมใหม่ๆนะคะเพื่อพัฒนาสินค้าของเราเนี่ยให้ดีและพัฒนาคุณภาพชีวิตของครอบครัววิงไวของเราเนี่ยให้เติบโตไปพร้อมกับครอบครัวเราะคะ่ะ ขายไม่เป็นกลัวขายไม่ได้เรามีเทนการขายจากโคร,ระดับประเทศและ s e o นะคะไม่ว่าจะเป็นคอร์สออนไลน์หรือว่าคอร์สพาเวท Private ค่ะลงทุนน้อยกำไรเยอะนะคะเลทกำไรสูงสินค้าราคาไม่แพงได้กำไรเยอะเรามีโรงงานผลิตของเราเองถึง3แห่งสินค้าของเรามีมาตรฐานการผลิตมีออยอปลอดภยัยลูกค้าทานแล้วเห็นผลลูกค้ากลับมาซื้อซ้าเยอะมากๆค่ะ เรามีการอัดการตลาดของสินค้าเนี่ยให้ทั้งปีมีพรีเซนเตอร์ระดับประเทศนะคะสินค้าดังขายง่ายขายดีแน่นอนค่ะการสะสมโบนัสนอกจากตัวแทนเนี่ยจะได้กำไรจากการขายสินค้าแล้วนะคะเรายังมีการสะสมโบนัสให้กับตัวแทนด้วยค่ะ